ติ้งนองติ้งนองตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไม่ได้มีทุกวันเสาร์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ มีทุกวันเสาร์แต่ว่ามีมากกว่า เอ้ยไม่ใช่อีกงงตัวเองพูดไปงงไป มีอีกหนึ่งวันค่ะ ก็คือวันอาทิตย์เป็นชื่อตลาดกรีนมอลล์อยู่ที่มอราชมงคล วิทยาเขตเกษตรสุรินทร์ห่างจากตัวเมืองประมาณ สาม กิโล เส้นทางไปอำเภอปราสาทนะคะ เห็นไหมคะ แม่ค้า ขายผ้าไหมเหมือนกัน แล้วก็มีต้นไม้มีอาหารการกิน ยามเช้าที่นี่จะเยอะกว่าที่ตลาดนัดผ้าไหมในศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวสุรินทร์ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ก็แนะนำให้มาที่ตลาดนัดกรีนมอลล์ ตลาดกรีนมอลล์นี่นะคะ เช้าเลยค่ะ อากาศดีมาก แล้วก็มีอาหารการกินทุกอย่าง แล้วก็มีผลไม้ท้องถิ่น มีอาหารท้องถิ่น และที่สำคัญ ผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสี่พันลาย มีขายกันแบบนี้นะคะ ในราคาเบาๆไม่ต่างกัน เห็นไหมคะ ความสวยงามของผ้าไหมสุรินทร์ นี่คือผ้าไหมลายอัมปรม นี่ผืนนี้กิ๊บเก๋ยูเรกามาก เพราะว่าทอเจยได้สวยมาก เห็นไหมคะ แต่ละอำเภอ แต่ละที่ก็จะมีการทอผ้าไหมเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเสน่ห์ของแต่ละผืนด้วยการทอเจือย เจือยก็คือริมนะคะ ของการที่จะตัดผ้าไหม สมมติว่าเขาทอสี่เมตร ก็จะทำเจือยสวยงาม เห็นไหมคะ นี่คือผ้าไหม อัตลักษณ์สุรินทร์ค่ะ จะเป็นโทนสีออกน้ำตาล สีแบบนี้แหละค่ะ ที่เขาจะนุ่งกันทุกวันนี้คือการที่เรามาตลาดกรีนมอลล์จะเป็นบรรยากาศ คือนอกจากจะได้ชมผ้าไหม ได้ซื้อต้นไม้นี่คือแขวนตัด สวยงามนะคะ แล้วก็มีเพลงให้ฟังนี่ไกด์แพทย์บรรยายทีหลัง เพราะว่ามีการเปิดเพลงร้องเพลง จะละเมิดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องดูดเสียงออก แล้วต้องมาบรรยาย แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ขายเสื้อที่พร้อมคู่กับผ้าไหม ซึ่งเขาขายที่ตลาดนัด วันเสาร์ที่ ศาลากลาง แล้วเขาก็ยังขยันมาขายที่ ตลาดกรีนมอลล์ค่ะ เจอกันเสาร์อาทิตย์ก็ทักทายไกด์แพททุกเสาร์อาทิตย์ ส่วนใหญ่ร้านค้าที่เป็นแม่ค้าผ้าไหมเนี่ยจะจำไกด์แพทได้ แต่ว่าเจ้านี้นะคะไม่ใช่ผ้าไหม มาจากนครพนม เป็นกระเป๋าใบจิ๋วๆใส่โทรศัพท์นะคะ ก็เลยมาถ่ายทำว่าข้อดีของตลาดกรีนมอลล์ค่ะ เราจะได้เที่ยวหลายแบบ ได้บรรยากาศยามเช้า ได้ซื้ออาหารอร่อยๆ อาหารท้องถิ่นในราคาเบาๆ แล้วก็จะมี ช้อปปิ้งนอกเหนือจากผ้าไหมก็จะมีแบบนี้ค่ะ กระเป๋าน่ารักน่ารัก แต่เขาบอกว่าแล้วแต่เขาจะว่างมา แล้วก็มีเสื้อผ้า มีของเล่น นะคะ นี่คือบรรยากาศของตลาดกรีนมอลล์ที่ถ้าคนสุรินทร์ตื่นเช้าก็แวะเวียนมาเที่ยวมาให้กำลังใจแม่ค้ากันด้วยนะคะ ไม่ร้อนบอกตรงๆว่าอากาศเย็นสบายสบาย ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเนี่ย แกแพทย์ก็จะไปตั้งแต่ เก้าโมง สิบโมงจนถึงเที่ยง นั่งเพลินๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีของขาย แบบเยอะค่ะหลายแบบ เพราะฉะนั้นจะได้อรรถรสของการช้อปปิ้งผ้าไหมเนี่ยค่ะแม่ค้าก็จะนั่งใต้ต้นไม้แล้วก็แขวนผ้าไหมใต้ต้นไม้แล้วก็นั่งแบบนี้นะคะ ก็ขยันเหมือนกันคนนี้ก็เห็นกันประจำที่ตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์ศาลากลางวันอาทิตย์ก็ขยันอีกจากศรีขอรภูมินี่แหละค่ะไม่มีความจนในหมู่คนขยันอยากได้อะไรนะให้คนซื้อก็ต้องมาหาแล้วก็เจ้านี้ค่ะจากศรีขอรภูมิเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นผ้าไหมพรีเมียมสีธรรมชาติพาดกับต้นไม้ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยเห็นไหมคะงดงามอลังการถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ทักทายได้เดี๋ยวไกด์แพทย์จะตัดต่ออีกคลิปต่างหากให้ชมนะคะและนี่คือความสวยงามของผ้าไหมสุรินทร์นี่แหละค่ะสีธรรมชาติก็จะสีโทนแบบนี้สีเคมีก็จะจัดจ้านแจ่มเนี่ยนี่คือผ้าไหมของเจ้าเมื่อกี้ไหมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อากาศดีสุดๆที่ตลาดกรีนมอลล์ทุกวันอาทิตย์จ้าถ้าเกิดอยากมากลัวว่าจะหลงทางสอบถามไกด์แพทได้จ้ะยินดีบอกเส้นทางเพราะว่าจะบอกว่าตลาดกรีนมอลล์จะมีข้อดีกว่าตลาดนัดผ้าไหมทุกวันเสาร์เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีของกินเพียบเลยมีทุกอย่างค่ะเอาเป็นว่าทุกอย่างคือหมายถึงว่ามีต้นไม้มีของกินมีผ้าไหมมีของใช้ทั่วไปอาหารท้องถิ่นนี่แหละค่ะนี่ค่ะแม่ค้าก็อยู่ตามต้นไม้แล้วก็คนซื้อก็เลือกเดินตามใจชอบแล้วก็พาดผ้าไหมนะคะมีเชือกมามันดู feel ดูฟิลฟินเวอร์อ่าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าฟินเวอร์ <laughs> ไกด์แพทชอบมากๆเวลาที่ตื่นแล้วมีโอกาสได้มาที่ตลาดนี้ก็จะพยายามให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ไกด์แพทก็ถ่ายทำทุกเสาร์แต่ตลาดกรีนมอลล์ถ้าเป็นไปได้ก็จะมาให้บ่อยที่สุดเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามของบรรยากาศและกันในค่ะแขวนกันแบบนี้เลยคลาสสิกมาก <laughs> อยู่ใต้ต้นไม้อากาศดีๆยามเช้าแบบนี้นะคะจะมีมุมนั่งเล่นจะมีมุมให้เด็กๆได้ออกกำลังกายเล่นเครื่องเล่นนะคะที่ผูกไว้กับต้นไม้นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณลูกก็มีนี่นะคะเล่นกันแล้วก็คุณแม่ก็มาซื้อผ้าไหมคุณลูกก็ไปเล่นของเล่นคุณผู้ชายก็เดินไปหาอะไรทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีนะคะ